สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเป็นการรีวิวแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของ Steam Version นะครับของตัว Blue Archive ว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันไปจากก่อนหน้านี้เยอะมากมายขนาดไหนนะครับรวมถึงวิธีการสลับ ID อะไรต่างๆด้วยนะครับที่หลายๆคนก็มักจะมีปัญหากันในช่วงตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับการมาในเรื่องตรงนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมมาพูดถึงกันอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับกับการแจกของนะครับ การแจกของเมื่อ Steam เข้ามาคุณจะเห็นนะครับว่าคุณจะได้รับตั๋วกาชาฟรี 10 roll 1 ใบบวกกับอีก 1 ใบนะครับ อันนี้เป็นใบชดเชยนะ เท่ากับว่าในรอบนี้ของแจกก็น่าจะเยอะพอสมควร ถัดมานะครับ ผมอยากให้ดูความแตกต่างในเรื่องของการใช้งาน Emulator กับการใช้งานตรงนี้นิดนึง ใครที่เคยใช้งาน Emulator มานะครับ น่าจะคุ้นเคยกันว่า เวลาที่คุณจะทำการโหลดหน้าใหม่ๆ มันจะใช้เวลาค่อนข้างจะนาน แต่แน่นอนครับว่าเมื่อมาจากตัวของ Official อะไรต่างๆ ก็จะเร็วขึ้น เช่นแบบนี้ครับ คาเฟ่ปกติจะเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้เวลาในการโหลดค่อนข้างจะนาน แต่เมื่อกี้อย่างที่คุณเห็นไปนะครับ ก็จะเร็วขึ้นเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับเราไปดูกันต่อ ส่วนถัดมานะครับ อันนี้เราจะพาไปดูเกี่ยวกับการ setting ต่างๆ กันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับกราฟิก มันมีการให้คุณเลือกครับ คือ Full Screen กับ Windows โดยปกติแล้วผมจะเล่นเป็น Full Screen แล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเล่น Windows ปรับได้นะครับ สามารถเลือก ratio ได้ 4 ต่อ 3 หรือ 16 ต่อ 9 นะครับผมส่วนที่เหลือคล้ายๆเดิมนะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ถัดมาคือเรื่อง volume นะครับ volume ตรงนี้มันมี option หนึ่งเพิ่มเติมเข้ามา เรียกว่าเป็น play sound while in background นะครับ อันนี้พิเศษยังไง โดยปกติแล้วจะเปิด on เอาไว้อยู่นะครับ การเปิด on หมายความว่าสมมติว่าเรามีการพับจอไปนะครับ เสียงของเกมก็จะยังอยู่ แต่สมมติว่าคุณเปิดเป็น off นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการพับจอละกัน เดี๋ยวดูนะ ตอนนี้ผมเปิด off พับจอปั๊บ คุณจะเห็นนะครับว่าเสียงมันหายไปทันที เพราะมันคือระบบอันนี้นั่นเองนะครับผม ฉะนั้นอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าคุณต้องการให้เสียงอยู่ตลอดหรือไม่ ถ้าเกิดว่าต้องการก็เปิด on แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการก็เปิด off ไปแค่นั้นเองนะครับ ถัดมานะครับคือ control control ตอนนี้ก็คือจะสามารถเปิดให้ดูได้นะครับว่า shortcut ในการกดแต่ละปุ่มเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณต้องการกด on ถ้าคุณไม่ต้องการกด off นะครับ นี้เดี๋ยวผมเปิด on ให้ดูก่อน แต่ตรงนี้จะมีการสอน shortcut อยู่นะครับว่าเฮ้ย shortcut แต่ละอันใช้ในการทำอะไรบ้าง อย่างเช่นโดยปกติ enter ก็เหมือนเป็นการกดโอเคนั่นแหละ ส่วน ESC คือการกด cancel นะครับ ถัดมา WASD สามารถใช้งานได้นะครับกับตัวของคาเฟ่ในการขยับเคลื่อนที่ไป แต่สุดท้ายคุณยังสามารถใช้เมาส์ได้เหมือนเดิม ถัดมานะครับ การอ่านเนื้อเรื่อง การตอบ 1 กับ 2 นะครับ แล้วก็ A คือการกด auto นะครับผม รวมถึง Space Bar นะครับ ก็คือเป็นการกดประมาณว่าเหมือนคลิกซ้ายนั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับผม แล้วก็สุดท้ายอันนี้ครับ เรื่องของการเล่นต่างๆ จะมีการ setting ปุ่มเอาไว้เลยนะครับ ก็คือ 1 2 3 คือหน้า skill card ที่อยู่ที่ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 และช่องที่ 3 แล้วก็ทีนี้ครับ มันจะมีปุ่มในการเร่งความเร็วกับปุ่ม auto ก็จะเป็นตัว S กับตัว A นะครับ แต่ว่าอันนี้มันคือแล้วแต่ความชินนะ ส่วนตัวผมจะไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่นะครับกับการเซตตรงนี้ เดี๋ยวนี้เราจะพามาดูกันต่อครับกับวิธีการใช้พวก shortcut ต่างๆ แล้วกัน มันจะมีการโชว์ให้เห็นด้วยนะครับ อันนี้ผมจะเปิดให้ดู 2 โหมดแล้วกัน เดี๋ยวเราพาไปดูกันที่โหมด Raid Boss อันนี้น่าจะไม่ได้ตีให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเข้ามาให้ดูแล้วกันนะครับว่าตัว shortcut เกิดขึ้นมายังไงบ้างให้เห็นนะครับ Enter อันนี้ก็คือสามารถกดเข้าไปได้เลย แต่อันนี้ผมกด mock แล้วกันนะครับกด skill ไว้แบบนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวคุณจะสังเกตนะครับว่ามันโหลดเร็วมากเมื่อเทียบกับการใช้งาน Emulator นะครับ ทีนี้นะครับคุณจะเห็นว่าปุ่มมันขึ้น 1 2 3 เลยนะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วมันมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างด้วยครับสมมตินะว่าผมกดอย่างนี้ ผมสามารถกดเลข 3 เพื่อเปลี่ยน skill ได้ทันทีไปอันนี้คืออีกหนึ่งข้อดีมากๆสำหรับการใช้งานตรงนี้ เพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับการใช้งาน Emulator Emulator ก็ยังมีข้อดีกว่าในเรื่องนี้อีกหลาย ๆ อย่างอยู่เช่นกันนะครับอันนี้เป็นเคสแรกที่จะพามาดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างกับการกด shortcut แล้วทีนี้มันมีอีกหนึ่งโหมดครับที่น่าสนใจก็คือจะเป็นโหมดของบอสหอนะครับหรือว่า Final Restriction ตรงนี้ โดยตรงนี้ปกติเราจะมีหน้า skill card อยู่ที่กี่ใบ ใครจำกันได้ไหม มันคือ 5 ใบนะครับ ฉะนั้นถ้าเรากดมานะครับ เดี๋ยวพามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะ อ่ะเนี่ยครับ ก็รอชมนะครับ คุณจะเห็นนะครับ 1 2 3 4 5 เลย ก็คือสามารถกด shortcut ได้แบบเต็มที่แล้วคุณไม่ต้องไปเซตใหม่นะครับเนี่ยเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นนะตามนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เป็นเรื่องของ shortcut นะครับแต่ย้ำนะครับว่า shortcut ตอนนี้เท่าที่ส่องมาเหมือนว่าจะยังปรับแก้อะไรไม่ได้นะครับ และอันนี้เป็นแค่ shortcut เท่านั้น มันจะไม่สามารถ set keybind ได้เหมือนกับเวลาที่คุณเล่น emulator ฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นสายแข่งขันคะแนนคิดว่าน่าจะเล่น emu กันต่อแหละ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบความลื่น ใครชอบความสบาย Steam ครับตอบโจทย์พอสมควรแล้วนั่นเองนะครับผมกับการเข้ามาในรอบตรงนี้อ่ะทีนี้นะครับให้ดูราคาของกันก่อนสำหรับราคาของต่างๆนะครับราคาเท่ากันเป๊ะเลยกับการที่คุณเติมในมือถือนะฉะนั้นอันนี้ไม่มีข้อกังวลอะไรกันว่าเฮ้ยราคามันจะแพงขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ราคาเท่ากันเลยนะครับผม ถัดมานะครับอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่หลายๆคนมักจะเจอกันนะครับกับเรื่องของการสลับ ID ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับว่าวิธีการสลับ ID สมมติว่าเฮ้ยคุณอยากจะเล่น ID นู้น ID นี้มี ID หลัก ID รอง แล้วคุณอยากจะเล่นผ่าน Steam ต้องทำยังไงกันบ้างนะครับผม อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนกันแล้วกันนะครับกับวิธีการที่จะสลับ ID นะว่าต้องทำยังไงกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับให้เราเข้าไปที่ชื่อบัญชีนะครับเข้าไปตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมอาจจะต้องตัดภาพไปนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีการเปิดเป็นตัวอีเมลแล้วกันนะเนี่ยครับเข้าไปก่อนนะครับแล้วทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมถัดมานะครับเมื่อเข้ามาเสร็จคุณจะเจอกับคำว่าการเชื่อมต่อภายนอก ให้คุณกดเข้าไปครับที่เชื่อมหรือยกเลิกการเชื่อมบัญชีนะครับและเมื่อคุณเข้ามาเสร็จปั๊บจากนั้นคุณจะเจอกับคำว่า Steam ซึ่งอันนี้สมมติว่า ID ของคุณนะตอนนั้นอ่ะสมมติว่าคุณมี 2 ID ใช่ป่ะ ID แรกของคุณล็อกอินอยู่ ให้คุณทำการยกเลิกการเชื่อมนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ แล้วจากนั้นให้คุณล็อกอินที่ ID 2คุณเอาไว้นะครับที่เป็น Nexon ID ตรงนี้นะ แล้วจากนั้นให้คุณเข้าไปที่ตัวของ Blue Archive นะครับผม แล้วจากนั้น มันจะให้คุณทำการล็อกอินใหม่ แล้วมันก็จะเชื่อมกับ ID Nexon ที่คุณกำลังล็อกอินอยู่ณเวลานั้น สมมติว่าคุณล็อกอินกับ ID ที่ 2 ของคุณอยู่ มันก็ทำการเชื่อมใหม่นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะทำให้ดูนะว่าจะเป็นประมาณไหนกันบ้าง จากนั้นนะครับเมื่อคุณเข้ามาสู่ตัวเกมแล้ว หลังจากที่คุณมีการไปยกเลิกการเชื่อมต่อกับตัวของ Steam ไว้นะครับ มันจะมีการให้คุณสามารถลิงก์ให้เขาใหม่ได้ ซึ่งอันนี้ครับก็จะลิงก์กับอะไร มันจะไปลิงก์กับ ID ที่คุณมีการล็อกอินเอาไว้ณเวลานั้นด้วย สมมติว่าคุณล็อกอิน ID หลักอยู่ แล้วคุณทำการยกเลิกไปเสร็จแล้ว คุณสามารถเชื่อมกับ ID รองคุณได้ แต่คุณอย่าลืมล็อกอิน ID รองของคุณเข้ากับ Nexon นะครับ อย่างเช่นเคสนี้ คุณจะเห็นว่า ID หลักของผม ID ไหนนะ แต่ว่าทีนี้เมื่อเข้ามานะครับ อันนี้กลายเป็น ID รองแล้ว ฉะนั้นวิธีการสลับแบบที่ 1 คือการทำแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้วิธีการทำแบบที่2นะครับ ก็คือคุณไปสร้าง Account ที่เป็น Steam ID อีก 1 อันนะครับ จากนั้นเวลาที่คุณจะเล่นคุณก็ทำการสลับ Account ไปเลย มันก็จะสามารถทำได้เช่นกันนะครับสำหรับวิธีการที่คุณจะทำการล็อกอิน 2 ID อะไรแบบนี้นะ แต่ว่ามันอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการการใช้งานสำหรับการเคลียร์ 2 ID เลยภายในตัว Steam คือถ้าส่วนตัวแล้วกันใครเล่น 2 ID 3 ID 4 ID หรือกระทั่งถ้าเกิดว่าใครยังคงเล่นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอยู่นะครับ ก็แนะนำว่าเก็บตัว Emulator ของคุณเอาไว้ดีกว่า แล้วก็ตัว Steam เนี่ยคุณอาจจะเอาไว้เล่นแค่ ID หลักก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆแล้วกันนะครับกับวิธีการผูก ID ต่างๆนะ ส่วนปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นมาตอนนี้ทางเกมก็มีการรับรู้เกี่ยวกับปัญหากันมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มีการแนะนำอะไรเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ล่าสุดสำหรับใครที่เจอปัญหากับไอ้พวกจอชมพูจอม่วงอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนว่าทางเกมบอกว่าให้ไปอัปเดต driver การ์ดจอเอาแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่หายอะไรยังไง ให้แจ้งไปที่ตัวของ support ของทางเกมเลยนะครับ ว่าจะต้องแก้ไขปัญหายังไงกันบ้างนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับกับเรื่องเกี่ยวกับ Steam นะครับการเปรียบเทียบต่างๆที่เกิดขึ้นมา มันมีอะไรที่โดดเด่นขึ้นมา แล้วก็มีวิธีการสลับ ID ยังไงรวมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ให้ทำยังไงถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาเหล่านี้ขึ้นมานั่นเองนะถ้าเป็นว่ายังไงรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ